สวัสดีครับ Relax in Heart นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับฟิล์มวันนี้มากันในหัวข้อคอนเทนต์ชื่อเรื่อง การสื่อสารไม่จำเป็นต้องมีสาระตลอดไป นะครับ ก็ทำไมถึงไม่ต้องมีสาระตลอดไป บางทีมันก็น่าเบื่อครับในชีวิตอะมันแบบว่า คุณจะเอาสาระอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เนาะมีผ่อนคลายมันอะไรบ้าง เวลาสมมติคุณจะไปคุยกับใคร คุณมีความคิดที่ดีๆจะไปคุยวันนี้คุณแบบว่าเกิดไอเดียบรรเจิดจะไปคุยกับเพื่อน แต่เพื่อนคนนั้นอ่ะเขาอาจจะไม่ได้อยากรับสาระตรงเขาไอสาระตรงที่คุณเตรียมมาจะมาคุยกับเขาเขาอาจจะไม่ได้อยากรับตลอดไปเขาอาจจะไม่ได้มาอยากรับ ทุกครั้งนะครับ หน้าที่ของคุณคืออะไรคุณก็ ทำให้เขามีความสุขก่อนครับสมมติเนี่ยนี่คือการทำงานนะการทำงานห้องประชุมผมเห็นส่วนใหญ่พวกประชุมเนี่ย เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากนะการประชุมการทำงานเนี่ย มาถึงปุ๊บก็เข้าประเด็นสาระก่อนเลย นี่นะวันนี้เรามีหัวข้อเรื่องบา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  คุณเคยถามไหมว่าลูกน้องของคุณอะรู้สึกยังไงเฮ้ยทำงานเป็นยังไงบ้าง ได้ไปดูหนังเรื่องนี้มาหรือยัง เฮ้ยเขาให้มันให้พวกเขามีความสุขก่อน คุยกันให้มันแบบว่า ให้มันลงตัวก่อนอะ ให้มันแบบว่าเราคุณไปให้เขาก่อนไม่ใช่คุณมาถึงคุณจะ ไปมอบความรู้ของคุณยัดเยียดใส่สมองเขาอย่างเดียวพวกเขาไม่รับหรอกครับพวกเขาก็แค่ฟังแล้วพวกเขาก็จะเดินจากไป แค่นั้นแหละมันไม่ใช่ทุกคนนี่ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ดีนะไอสาระของคุณที่คุณเตรียมมาไว้ที่จะมาพูดเนี่ย แต่บางครั้งมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปสำหรับทุกคน ดังนั้นคุณต้องไปนึกถึงพวกเขาก่อนวิทยากรที่ดีครับจะไม่พูดเรื่องนี้ก่อนเขาจะทำให้คนดู enjoy กับเขาก่อนให้ได้ คุณต้องทำอย่างไรได้คุณจะเล่นมุกตลกคุณจะสร้างอะไรของเขาก็ได้นะคุณไม่จำเป็นจะต้องแบบเข้าสาระตลอดนึกออกไหม นั่นแหละบางทีคุณก็ต้องแบบปล่อยวางคลายเครียด แม้สิ่งที่คุณพูดมันจะไม่มีสาระมันจะไม่มีอะไรเลยมันก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่พวกเขามีความสุขในตอนนั้นน่ะแค่นั้นน่ะแค่มีความสุขมันก็โอเคแล้ว ดังนั้นนะครับผมเวลาที่คุณจะ ไปประชุมจะไปทำอะไรหรือคุณต้องการจะให้ความรู้ใครสักคนน่ะ ผมแนะนำว่าการสื่อสารที่ดีในตอนเริ่มอ่ะ เอาคำว่าสาระเนี่ยเอาออกไปก่อนนะ ไปคุยกับเขาก่อนดูซิว่าเขาชอบอะไร เขาเป็นยังไงชีวิตเขาเป็นแบบไหน คุยแบบเนี้ยคุยไปก่อนคุยจนกว่าคุณจะสนิทกับเขาอ่ะ จนเขาไว้ใจคุณแล้วคุณค่อยพูดเรื่องเนี้ยสาระตัวเนี้ยออกไปให้เขาอีกทีหนึ่งก็ได้ แบบว่าคุณสนิทกับเขาแล้วคุยคุณ จะว่าไปเพิ่งคิดได้ มี มีสิ่งหนึ่งอะที่จะมานำเสนอพอดีเลย ว่ามันน่าสนใจมากคือคุณให้เขาไปก่อนหน้านั้นแล้วไงคุณคุยเรื่องหนังกับเขาคุณคุยเรื่องกินคุยเรื่องเที่ยวกับเขาไปก่อนแล้วไง แน่นอนว่าเขาก็อยากรับฟังคุณ แต่ถ้าเกิดมาถึงปุ๊บคุณเกิดไปพูดตั้งแต่ทีแรกเลยเฮ้ย วันนี้จะมาพูดว่ามีเรื่องมีตัวนะมีตัวจะมานำเสนอตั้งแต่ดอกแรกเขาจะถอนหายใจในใจแล้วแบบ อะไรวะเนี่ย วันสบายๆต้องมานั่งฟังเรื่องเครียดมานั่งฟังข้อมูลที่เขาไม่ได้อยากรับรู้อะ เขาจะรับข้อมูลคุณได้ไม่เต็มที่ครับ เวลาคุณจะสื่อสารเอาข้อมูลให้ใครก็ตามอะ เอาคำว่าสาระเนี่ยไอ้สาระของคุณเนี่ย ดูด้วยนะว่าเขาชอบไหมถ้าคุณดูออกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่าคุณเดาไม่ถูกว่าเขาชอบไม่ชอบเอามันไว้หลังก่อนเอาความสุขอะไรก็ตามที่คุณพูดแล้วเขามีความสุขอะให้เขาก่อน ส่วนมากก็เรื่องหนังเรื่องของกินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทุกคนส่วนใหญ่จะคุยเรื่องนี้ค่อนข้างง่ายเพลงเรื่องอะไรก็ได้ที่เขาชอบอะ เพลงก็มีหลายแนวมันต้องมีสักคนที่คุยเรื่องนี้ได้อยู่แล้วเรื่องหนังก็เช่นเดียวกัน บางคนที่ชอบดูหนังเรื่องนี้คุณก็สามารถคุยกับเขาได้ นะฮะหาสิ่งที่เขาชอบนะแล้วคุณก็ไปคุยกับเขาก่อน นึกออกไหมครับผม นั่นแหละ ก็ ที่วันนี้ก็มีเรื่องที่จะพูดประมาณนี้แหละครับผมสิ่งที่อยากจะฝากไว้เลยนะก็คือเวลาที่คุณจะสื่อสารกับใครอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องมีสาระเสมอไปนะ นึกออกไหมมันไม่จำเป็นจะต้องมีเรื่องดีอ่ะ แต่มันไม่จำเป็นจะต้องไม่ใช่เรื่องดีฮะมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องที่มีความรู้เสมอไปอ่ะ ถึงแม้คุณอยากจะแบบมีอะไรที่มันนำเสนอให้เขานะแต่บางครั้งคุณก็ต้องดูอารมณ์ของเขาก่อนว่าเขาอยากจะรับเรื่องนี้ไหม คุณควรให้เขาก่อนอ่ะคุณควรถามเขาก่อนว่าเขารู้สึกยังไง คุณควรจะเอาความรู้ตัวเนี้ยยัดเยียดให้เขาไหม แค่นั้นเอง ทุกคนสามารถรับรู้ความรู้ได้หมดครับแต่อยู่ที่ว่าเขาควรจะรับในตอนไหน แค่นั้นเอง ดังนั้นนะครับบางการสื่อสารไม่จำเป็นต้องเอาสาระมาเริ่มก่อนเสมอไปบางครั้งตัดมันออกไปก่อนเลยก็ได้รอให้เขาแบบคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขแล้วเขาก็เริ่มมีความสุขแล้วด้วย enjoy คุณค่อยนำมันมานำเสนอก็ได้นี่ก็เป็นวิธีที่ดีนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วนะครับผม มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ แต่ข้างล่างตาคอมเมนต์นะครับของ YouTube Relax in Heart นะครับแล้วก็ ยังไงก็กดฝากกดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับ Relax in Heart สวัสดีครับ